ตึงเครียดขั้นสุดเขมรบุกหนองจานพร้อมอาวุธ สวมหมวกกันน็อกป่วนซ้ำ ไทยใช้กฎหมายเข้ม โทษถึงประหาร เขมรรวมตัวกันเกือบ สองร้อย คนบุกบ้านหนองจานค่ะ เตรียมตัวถืออาวุธไม้ และสวมหมวกกันน็อก สร้างสถานการณ์ป่วนไทย ไทยเอาจริงประกาศใช้กฎหมายขั้นสุด โทษหนักถึงประหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพบความเคลื่อนไหวที่บริเวณบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว พบว่ามีกลุ่มชาวกัมพูชา ซึ่งจากภาพมุมสูงยังคงแสดงให้เห็นว่าเป็นบุคคลภายนอกมารวมตัวกัน โดยพบรถยนต์ค่ะขับมาจอดในบริเวณหมู่บ้านจำนวนมาก ก่อนไปรวมตัวกันค่ะอยู่ตรงบริเวณเพิงพักใกล้หลักเขต สี่สิบหก ที่เคยมาทำการยั่วยุด่าทอเจ้าหน้าที่ทหารไทย ซึ่งกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยชาวกัมพูชาได้ย้ายจุดไปเคลื่อนไหวที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งก็เป็นการกระทำเช่นเดิม คือต้องสร้างสถานการณ์ค่ะ จากรายงานพบว่าวันนี้กลุ่มเขมรได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง โดยมีการยืนรวมตัวปักหลักอยู่บริเวณหลักเขตแดน สี่สิบหก หลังเดินทางด้วยรถยนต์ แล้วจอดไว้บนถนนสาย ห้าสิบแปด จำนวนหลายคัน ก่อนเดินทางเข้ามาร่วมชุมนุมกันอยู่ตรงบริเวณเพิงพักหลังคาสีน้ำเงิน ซึ่งนอกจากชาวบ้านก็มีทหารกัมพูชายืนอยู่ในกลุ่มดังกล่าวอีกด้วยค่ะ โดยเบื้องต้นค่ะจากการประเมินของหน่วยความมั่นคง พบมีคนประมาณ สองร้อย คนได้ มีการเตรียมตัวและความพร้อม ซึ่งมีทั้งคนถือไม้และสวมหมวกกันน็อกด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา กระทรวงการต่างประเทศ และความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชา ได้ออกแถลงการประท้วง และคัดค้านอย่างรุนแรงต่อเจตนารมณ์ของไทย ในการบังคับใช้กฎหมายของไทยกับชาวกัมพูชา ในหมู่บ้านโจกเจย และเปรยจันทร์ค่ะ แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉบับภาษากัมพูชา แถลงการของกระทรวงระบุว่า การกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และพันธกรณีของอาเซียน โดยมีรายงานดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา โฆษกกองทัพภาคที่หนึ่งของกองทัพบกไทย ได้ออกคำเตือนค่ะเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายภายในของไทยต่อพลเมืองกัมพูชา รวมถึงการกำหนดโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือแม้กระทั่งการประหารชีวิตสำหรับสิ่งที่เรียกว่าการกระทำที่ขัดต่ออธิปไตยของไทย เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองกำลังความมั่นคงของไทยใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางโจมตีชาวบ้านกัมพูชาในหมู่บ้านเปรยจันทร์ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ค่ะประเทศไทยได้ใช้กำลังเพื่อพยายามใช้อำนาจอธิปไตยเหนือดินแดน ข้อที่สอง การที่ไทยใช้กฎหมายภายในในดินแดนพิพาทถือเป็นการละเมิดพันธกรณีพื้นฐาน ภายใต้มาตรา สอง วงเล็บ สาม และ สอง วงเล็บ สี่ ของกฎบัตรสหประชาชาติ ซึ่งกำหนดให้มีการระงับข้อพิพาทโดยสันติ และห้ามการใช้กำลังต่อบูรพาพแห่งดินแดนของรัฐอื่น และใช้โทษอาญารุนแรง รวมถึงโทษประหารชีวิต ต่อชาวกัมพูชาที่เข้าร่วมการประท้วงอย่างสันติ ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ที่กฎหมายระหว่างประเทศรับรองไว้อย่างร้ายแรง การกระทำดังกล่าวค่ะเป็นการละเมิดเสรีภาพในการชุมนุมและการสมาคมโดยสงบ ซึ่งเป็นบรรทัดฐานสำคัญภายใต้ปริญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน และกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ซึ่งประเทศไทยเป็นภาคีค่ะ การกระทำของไทยยังถือเป็นการละเมิดกฎบัตรอาเซียน และสนธิสัญญาไมตรีและความร่วมมือ ซึ่งกำหนดให้ประเทศสมาชิกต้องละเว้นการกระทำที่ยั่วยุ และยุติข้อพิพาทโดยสันติ ข้อที่สามค่ะ เจตนาของไทยที่จะบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศต่อชาวกัมพูชา การประท้วงโดยสันติเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจน ถึงการใช้กำลังของไทยเพื่อยืนยันอำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่ที่ยังไม่ได้กำหนดเขตแดนซึ่งเป็นการละเมิดพันธกรณีตามสนธิสัญญาและพันธกรณีของไทย ภายใต้บันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา และรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย ว่าด้วยการสำรวจและกำหนดเขตแดนทางบก ซึ่งเป็นกรอบพื้นฐานสำหรับการแก้ไขปัญหาเรื่องเขตแดนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ นอกจากนี้การกระทำดังกล่าวยังขัดขวางภารกิจของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ เจ บี ซี ในการสำรวจและกำหนดเขตแดนตามที่กำหนดไว้ในข้อที่สองของบันทึกความเข้าใจ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ข้อที่สี่ กัมพูชาเรียกร้องให้ไทยยุติกิจกรรมใดๆ ที่บ่อนทำลายความพยายามในการลดความรุนแรงของสถานการณ์ ซึ่งได้ร่วมการตกลงกันไว้ภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม และบันทึกการประชุมของคณะกรรมการชายแดนทั่วไป ลงวันที่ เจ็ด สิงหาคม และวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลกัมพูชาค่ะขอยืนยันพันธสัญญาที่มั่นคง และแน่วแน่ในการแสวงหาการแก้ไขข้อพิพาทเขตแดน ทั้งหมดกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยสันติวิธีตามกฎหมายระหว่างประเทศ ขณะเดียวกันค่ะก็ยังคงยึดมั่นในหลักการที่ว่าพรมแดนต้องไม่เปลี่ยนแปลงด้วยกำลัง ราชอาณาจักรยังสงวนสิทธิ์ทั้งหมดตามกฎหมายระหว่างประเทศ รัฐบาลกัมพูชาไม่ถือว่าการอ้างกฎหมายภายในประเทศของไทยมีผลทางกฎหมาย หรือกระทบกระเทือนต่อกระบวนการสำรวจและกำหนดเขตแดนร่วมค่ะ